เท้าฝาเหยียบเลยครับ น้องชายมานี่เลยเท้าฝากลางลำแล้วครับ โอเคหย่อนตัวนั่งเลยสองคนเลยโอเค สบาย
ดันหัวเรือออกมาเลย
ครับ ไปพักออกไปโอเค ถ้าน้องผู้หญิงไม่พายก็เอาเรือให้พายแตะข้างเรือไป
พายไปเลยต่อ
ซ้ายขวา
ขวา อ่าซ้ายขวาไปเรื่อยๆ เออแล้วก็พอแล้วก็สองข้างเลย อืม
พี่ต้องพี่ต้องหันไม้พายเข้าอีกด้านหนึ่งครับ อ่าใช่ฮะใช่ครับ ครับ ไม่ต้องไม่ต้องกินน้ำลึกก็ได้ฮะแค่ครึ่งพายมันก็ไปนะครับ
เนี่ยกำลังใส่ชูชีพอยู่ด้วยมีน้องมีเด็ก